สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นะครับวันนี้คำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตคือ วาจาที่ดีทำให้มีแต่โอกาส ด้วยตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเองนั้นเป็นผู้ที่ใช้วาจาใช้ถ้อยคำนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพมากว่า 20 ปีนะครับเกือบ 30 ปีแล้วเป็นเซลล์นะฮะเป็นพนักงานขายเป็นตัวแทนขายเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้ช่วย CAO นะฮะเป็นประธานงานขายเป็นประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร เป็นวิทยากรเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับเป็นที่ปรึกษาเป็น consult เขียนบทความผลิตสื่อดังนั้นทุกท่านครับองค์ประกอบสำคัญมากๆเลยก็คือวาจาของเราเนี่ยแหละ คำพูดของเราทำให้ผู้คนได้ตระหนักคิด คำพูดของเราทำให้ผู้คนได้คุ้นคิด คำพูดของเราทำให้ผู้คนเล็งเห็นถึงคุณค่าในสิ่งที่เราได้พูดได้สื่อออกไป ดังนั้นครับวาจาที่ดีของเราเนี่ยมันจึงทำให้มีแต่โอกาสนะครับ วาจาที่ดีนั่นก็คือทุกครั้งที่เราคิดจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร หากต้องมีการติดต่อกับผู้คนครับ การทักทายจะต้องทำให้เกิดความประทับใจนะครับมนุษย์เราเมื่อประทับใจอะไรอะไรก็มาครับ จากนั้นหากเราจะเริ่มต้นสนทนาก็ต้องน่าสนใจนะครับครูบาอาจารย์สอนไว้มานานแล้วนะฮะ เมื่อถึงคราวที่จะต้องพูดคุยอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาเกิดความเข้าใจ และแน่นอนครับทุกการเจอก็ต้องมีการจากลาการบ๊ายบายการที่จะต้องแยกย้ายกันออกไปใช่ไหมครับก่อนจะกลับเราก็ต้องทำให้เขานั้นอยากตัดสินใจครับ และที่สำคัญหากเป็นนักขายนะครับยังมีอีก2ข้อคือทำอย่างไรให้ผู้จะซื้อหรือลูกค้าของเราเนี่ย เขารู้สึกเขาสุขใจ ปิดท้ายคือภาคภูมิใจครับ ฉะนั้นครับวาจาของเรา หากทำให้ผู้คนเขาประทับใจ สนใจ เข้าใจอยากตัดสินใจ สุขใจและภาคภูมิใจแล้วแล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง การตัดสินใจที่จะร่วมมือให้ความร่วมมือหรือจะซื้อของของเราเข้าโครงการที่เรานำเสนอเข้ามาสู่ระบบงานของเราเนี่ยเจอหกใจนี้เข้าไปนี่ได้เลยนะครับขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าประทับใจทักทายเราต้องประทับใจ เริ่มต้นสนทนาน่าสนใจ อธิบายรายละเอียดเกิดความเข้าใจ ก่อนจะกลับทำให้อยากตัดสินใจและในระหว่างทางท้ายที่สุดต้องทำให้เขานั้นรู้สึกสุขใจและภาคภูมิใจที่ได้พบกันกับตัวเราเห็นไหมครับวาจาที่ดีจึงทำให้มีแต่โอกาสวันนี้ขอให้ท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ